สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์ ecocar นะคะ ช่องที่จะนำรถ ecocar นะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะ มารีวิวให้พี่ๆได้ดูกัน พี่ๆค่ะวันนี้อยู่กับอันเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายลงสะพานมา จะเจอเจอกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้นำมาให้ดูหนึ่งคันนะคะ แต่วันนี้นะคะหน้ารถจะแปลกๆใหม่ๆมาหน่อยนะคะพี่ๆค่ะเห็นว่าคันนี้มันสวยดีเอ๊ะอยากเอาไปลงช่องไหนนะเลยอยากมาถ่ายให้พี่ดูกันนะคะ Honda BR-V นะคะพี่ขาเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่อ่ะพอเอามาลงช่องได้เนาะมันเป็นเครื่องเครื่องตัว หนึ่งจุดห้า นะคะ พี่ๆรถสวยสภาพใหม่เกรด A มากนะคะ มีร่องรอยแค่เล็กน้อยนะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาเลยนะคะคันนี้ประวัติศูนย์ป้ายแดงมือเดียวนะคะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้ไม่อยากจะพลาดเอามาลงช่องดีกว่านะคะเลยมาถ่ายให้พี่ดูเนาะสำหรับพี่ท่านใดนะคะที่มาดูรถได้ด้วยตัวเองนะคะเรียนเชิญให้มาดูได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์แต่พี่ๆคนไหนนะคะที่มาด้วยตัวเองไม่ได้นะคะให้ดูคลิปอันประกอบการตัดสินใจไปนะคะพี่ขารับรองให้ว่าคันนี้สวยสับเลยนะคะมาดูนะในส่วนของตัวรถนะคะวารันตีให้ก่อนว่าบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะคันนี้ประวัติศูนย์นะทุกระยะ อะไหล่ศูนย์แท้ทุกชิ้นนะคะพี่ๆมาดูกันก่อนในส่วนของบอดี้ด้านข้างนะคะ คันนี้นะอ่ะบอกรายละเอียดตัวรถก่อนนะสีขาวนะคะขาวมุกเดิมแท้จากโรงงานมาเลยเนี่ยพี่ๆไมล์การใช้งานวิ่งไปแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าโลเนี่ยค่ะราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย นะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะได้นั่งได้ไม่เกินเจ็ดบุคคลนะคะคันนี้นะรถบุคคลเจ็ดที่นั่งเท่านั้นนะพี่เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว V นะคะไมล์วิ่งไป ห้าหมื่นเก้าพัน เนาะราคาตั้งขายนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปีสิบหกสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาดูในส่วนของตัวรถกันต่อนะคะวารันตีให้เลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมจากโรงงานนะคะเหลี่ยมเหลี่ยมสันคมตัวรถเดิมๆ พี่ดูฝากระโปรงนะคะเดิมแท้จากโรงงานนะ ไม่มีรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะคะรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะรอยหนักมาไม่มีเลยนะคะพี่ๆคันนี้สภาพสวยๆนะคะรถที่เรานำเข้ามานะคะเราไม่ได้ขายตามสภาพนะพี่ๆเราเก็บสภาพเราปรับสภาพก่อนขายให้นะคะมาดูในส่วนของตัวไฟด้านหน้านะคะพี่ๆหลอดไฟนะคะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์มานะคะลูกแก้วกลมๆแบบนี้ไฟเลี้ยวนะเขาแยกมาต่างหากเรียบร้อยนะคะคันนี้นะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะคะสวยๆเลย สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตแต่งรอบคันนะคะ สีดำทั้งหมดนะคะ กันชนด้านหน้านะคะ กระจังนะพี่ๆ ตรงนี้นะจะเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ตัว H เนาะ แบตตัว H นะคะ สวยๆ สีโครเมียมติดอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะ ห้าขอไข่ชอช้าง สามหกเจ็ดสอง ได้คันนี้ไปเลยนะคะ BR-V ตอนนี้มีอยู่แค่คันเดียวนะคะ พี่ๆ เพิ่งเข้ามาเนาะ แล้วก็เป็นสีขาวสีนี้เลยนะคะ สวยๆ จอดอยู่แค่คันเดียวราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ รถปี สิบหก นะคะ คันนี้คันเดียวนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากสอบถามนะ ติดต่อสอบถามมาก่อนได้เลยนะ ศูนย์เก้าหนึ่งแปดแปดสอง ศูนย์หกหนึ่งหก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะคะ รับประกันโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะ ดูในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กนะคะ แม็กอลอยนะคะ เฉพาะรุ่นของเขานะคะ ขอบ สิบหก นะคะ อลอยลมดำหรือว่าอลอยหน้าเงานั่นเองนะคะพี่ๆ คันนี้นะได้ยาง เดี๋ยวดูยางก่อนนะคะ ได้ยางปีอะไร ได้ยางปี ยี่สิบสอง นะคะพี่ๆ ยางปี ยี่สิบสอง ใหม่ๆไปเลยนะ นี่ดอกยางยังเยอะๆ คมๆ ลึกๆแบบนี้นะคะพี่ขามาดูในส่วนของซุ้มล้อนะ ซุ้มล้อเนี่ยค่ะ ต้องบอกเลยว่าแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ประวัติศูนย์เกรด A แน่นอนนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆ คัสซีเดิมๆนะคะ เบ้าโชค เบ้า โชคเดิมไม่มีการตัดต่อตัดตอนนะ พี่ๆดูหัวน็อตแต่ละอย่างนะคะ อันถ่ายให้ดูเลยรับประกันนะคะ ว่าคัสซีเดิมแน่นอนนะคะ ซุ้มเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ประวัติศูนย์นะ สวยนะคะสำหรับคันนี้สวยเลยทีเดียวนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ กระจกด้านหน้านะคะ มาดูในส่วนของกระจกด้านหน้านะ โลโก้ตัว H นะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เดิมแท้จากโรงงานติดฟิล์มมาประมาณ หกสิบ นะคะ กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวนะคะ ด้านข้างมือเปิดประตูเป็นโครเมียมมานะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะคะ พี่ๆคันนี้ เปิดให้ดูภายในกันนิดนึงนะคะ ตัวภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อารมณ์รถเจ็ดที่นั่งนะคะ แต่เครื่องไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่นะคะ พี่ๆเครื่องเล็กเครื่องระดับกลาง หนึ่งจุดห้า นะคะคันนี้สวยๆเลยนะ สภาพตัวเบาะนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานนะคะ มีร่องรอยของการใช้งานเป็นเรื่องปกติพี่ๆขาแต่สภาพเบาะยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่สวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูหัวน็อตเลยซุ้มเสาบีกันก่อน ซุ้มเสาบีนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะไม่มีรอยงัดแงะ ไม่รอยไม่ง้างจากฐานเดิมนะคะ ด้านล่างเช่นกัน พี่ๆดูนะ ถ่ายซูมให้ดูแบบนี้เลย นี่นะคะ รับประกันให้ว่าเดิมแท้แน่นอนนะคะ ทุกส่วนเลย หัวน็อตทุกตัวไม่มีงัดแงะนะคะ แผ่นเพจนะคะ เพจเดิมเพจแท้นะคะ พี่ๆขา เพจนี้นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงนะ ถ้ารถโดนชนมาทางฝั่งด้านนี้นะคะพี่ๆค่ะสังเกตได้ง่ายเลย เพจนะคะหัวน็อตพวกนี้ถูกถอดออกไปทำใหม่แน่นอนนะคะ จะมีการทำสีโป๊สีทับนะ เพจมันก็อาจจะโดนมีมีเพจที่โดนสีมานะ หรือว่าหัวน็อตถูกงัดแงะนะคะ รับประกันให้ว่าพวกนั้นนะคะไม่ใช่รถเกรด เอ แน่นอน แต่นี่นะคะเพจแท้เพจเดิมไม่มีร่องรอยของการงัดแงะเพจไม่เบี้ยวไม่บุ๋มเลย รับประกันเลยว่าเพจแท้เดิมจากโรงงาน พี่ๆดูในส่วนของหัวน็อตเสา เอ นะคะ อ่ะขออภัยนะคะ กล้องเกือบตก หัวน็อตเสา เอ นะคะ ซุ้มเสา เอ เดิมๆแท้ๆประตูไม่ไหลนะคะพี่ๆหัวน็อตเดิมๆคมๆแบบนี้วารันตีให้ว่ารถเกรด เอ แน่นอนนะคะ สวยงามเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันห้าร้อย นะคะพี่ๆผ่อนเบาๆสบายกระเป๋าได้รถนะคะเจ็ดที่นั่งไปอารมณ์เจ็ดที่นั่งสวยๆแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะสามารถพับเก็บได้เนาะพี่ๆก็กว้างขวางนะคะ ตรงนี้นะ นี่สามารถพับเก็บได้นะคะ ด้านหลังนะคะ มันจะเป็น feel อารมณ์รถเจ็ดที่นั่งนะคะพี่ๆค่ะ แต่ว่าตัวเบาะด้านหลังไม่ได้มีมาเนาะ ตรงนี้ก็จะสามารถพับลงไปเก็บได้อย่างนี้นะคะ พับเบาะขึ้น อืม สวยงามนะคะ เบาะมีร่องรอยของการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราขัดเดี๋ยวเราปรับให้ใหม่นะคะ ตัวรถเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้อาบน้ำนะคะพี่ๆนี่นะคะ สามารถพับเบาะลงมาแล้วนอนได้นะพี่ๆเอาเสื่อมาปูนอนได้เลยนะคะ กว้างขวางเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพาพี่ๆมาดูในส่วนของชุดไฟท้ายด้านหลังนะคะพี่ๆขาไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี เลนฮาโลเจนมานะคะ ไฟเบรกดวงที่สามตรงสเกิร์ตนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตรงสปอตกันชนด้านหลังเนาะใช้งานได้ปกตินะคะ สเกิร์ตแต่งเข้ามาสวยๆสีดำแบบนี้นะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดนะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลย ตรงนี้นะคะจะมีมือเปิดอยู่ตรงนี้เป็นโครเมียมเลยนะคะพี่ๆยาวๆนะคะ โลโก้แบบทุกอย่างนะคะ ติดใช้งานได้ปกตินะ กระจกนะคะเป็นเดิมแท้จาก Honda นะคะพี่ๆค่ะติดไลฟ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อยสปอยเลอร์นะคะพี่ๆทุกอย่างเลยครบๆนะคะคันนี้สวยงามเลยทีเดียวนะ ตัวรถนะคะดูไม่เก่าไม่จืดไม่ชืดเลยรถปีสิบหกนะคะ สภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้ พี่ๆดูภายในกันนิดนึงนะคะ มือเปิดอยู่ตรงนี้นะ นี่เปิดให้ดูภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวภายใน โดยสารนะคะ ห้องเก็บสัมภาระข้างหลังนะคะ กว้างขวางเบาะสามารถพับปรับได้นะคะ สามารถทำเป็นที่นอนได้เลยนะคะ เอาเสื่อมาปูนอนนะคะพี่นอนได้ หนึ่งถึงสอง คนแบบไม่แออัดนะคะ ตรงนี้สวยๆเลยนะ ห้องหลังคงหลังคานะคะ นี่กว้างขวางนะคะ ตัวไฟนะคะ ติดปกติใช้งานได้ปกติ มีช่องวางแก้วน้ำนะคะพี่ๆมีลำโพงนะคะ วางชาร์จโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ได้ วางของได้นะคะ วางแก้วน้ำให้สองฝั่งเลยนะคะ สวยๆกว้างขวางเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาดูได้นะคะพี่ๆค่ะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็เดิมแท้ทุกตัวเลยนะ มาดูภายในกันนิดนึง เดี๋ยวอันสตาร์ทรถให้ดูนะคะ บอกเลยว่าไมล์แค่ เก้าหมื่น อ่า ไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ตัวไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นพี่ๆ ครบๆคุ้มๆ สภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ รับประกันศูนย์เช็คได้นะคะ พี่ๆดูนะ ไมล์แท้เดิมแน่นอนนะคะ ดูหน้าจอนะคะพี่ๆ ไมล์การใช้งานวิ่งไปที่ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดแอร์ก่อนนะคะพี่ๆลมแอร์นะคะ เช็คแอร์ให้นะคะ ไมล์แท้จากศูนย์นะคะ ประวัติศูนย์เช็คได้นะคะ กระจกอ่ะอันลืมพูดเรื่องกระจกไปมา เดี๋ยวเข้ากระจกให้ดู กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ พี่ๆมีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะสำหรับกระจกมองข้าง กระจกทั้งสี่บานตรงนี้ปรับออโต้ได้ด้านผู้ขับนะ ล็อกกระจกอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้สวยๆเลยนะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ปุ่มล็อกล้อกันล้อสะบัดมีให้นะคะ ตรงนี้สามารถวางเก็บของได้อีกเช่นกันนะคะพี่แอร์เย็นมากนะคะ คันนี้พวงมาลัย multifunction มาสวยๆนะคะ เปลี่ยนโหมดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนคลื่นได้นะคะ multifunction แบบสามก้านของ Honda หนังเดิมแท้เลยนะคะ วิทยุนะคะพี่ๆสามารถรับโทรได้เนาะ มันเสียบ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ คันนี้มันเหมือนมีปุ่มรับได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวอันเปิดลองเปิดให้ดู วิทยุเล่นได้ฟังได้ปกติ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะพี่ๆนี่ เอฟ เอ็ม Media เป็นยังไงนะคะ เมนูเพลงนะคะเล่นได้เนาะ ตรงนี้นะคะสวยๆเลย ตรงนี้ก็เป็นเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะพี่ๆสามารถเสียบเสียบได้เลยนะคะคันนี้ นี่ค่ะแอร์นะ ตัวแอร์เป็นแอร์แบบออโต้แบบปรับนะคะ เป็นดิจิตอลนะคะพี่ๆเพิ่มลดความเย็นก็ได้ตรงนี้เพิ่มลดนี่ค่ะ ได้หมดเลยนะในส่วนของตรงนี้สวยๆเลยนะคะ วันนี้อาจจะเสียงเบานิดนึงนะคะพี่ๆเพราะว่าเจ็บคอเนาะ ตรงนี้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ วางสัมภาระได้นะคะ ข้างล่างนะคะมีที่ชาร์จอ่ะ U S B เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ power outlet ได้ด้วยนะคะ ช่องวางแก้วน้ำตรงนี้เนาะแล้วก็ได้สอง สอง สองช่องนะคะพี่ๆช่องวางแก้วน้ำตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะพี่ๆเป็นเกียร์อัตโนมัติปกตินะคะ แบบไม่ใช่ขั้นบันไดนะ แบบตรงลงมาแบบนี้นะคะตำแหน่งเบรกมือนะคะ วางแก้วน้ำได้อีกหนึ่งชั้นนะคะ ตรงนี้หนึ่งช่องเนาะ Airbag เอ บี เอส มีให้นะคะพี่ๆช่องเก็บคู่มือการใช้งานนะคะพี่ๆเกสส่วนกลางเนาะจะให้เป็นคู่มือการใช้งานภาษีพรบทุกอย่างนะคะ เราจะให้ไว้ในนี้เลย ออกรถไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะพี่ๆคันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะว่าเอกสารจะไม่ครบชำรุดสูญหายนะคะ มีสำเนาตัวรถติดให้ทุกคันนะคะอ่าให้ดูไฟในห้องโดยสารนะคะ เปิดติดปกตินะคะพี่ๆค่ะ ไฟทุกดวงใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเสียงมันเบาไปนะคะ พอดีว่า เจ็บคอนะคะ รู้สึกไม่สบายนิดนึงนะคะพี่ๆ คันนี้ก็พี่ๆผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เงินเดือนหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทออกได้คนเดียวเลยสวยๆนะคะพี่ๆ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้ออกไปใช้งานก็ติดต่อมาที่ ไลน์ นะคะ หรือว่าเบอร์ของอันได้เลยที่ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอเนาะ มันสวยนะคะพี่ๆ อาจแสงมันอาจจะเข้าโทรศัพท์นิดนึงมันเลยมองไม่เห็นนะคะ อันอยากให้พี่ๆมาดูรถตัวจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากคลิปนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้อง ห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาดูที่ห้องเครื่องยนต์นะคะ พี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยหัวน็อตนะคะ จุดสำคัญสำคัญนะคะทุกส่วนของตัวรถนะคะ รับประกันให้เลยว่ารถรถนะคะน็อตไม่มีโดนงัดแงะแกะไขเลยสักดอกสัก สักตัวนะคะ พี่ๆดูนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าไทยแท้เดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะจากศูนย์นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะกิฟล็อกนะคะกิฟน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยงัดแงะเลยนะคะ คีบนะคะ ตรงนี้นะที่ล็อกอ่าฝากระโปรงนะคะ ไม่ ไม่ไหลนะคะพี่ๆค่ะไม่มีชำรุดไม่มีแบบ ชำรุดแน่นอนนะคะคันนี้รับประกันให้นะคะ ว่าโครงสร้างเดิม body เดิมเลยนะ พี่ๆดูนะตัวไฟด้านหน้านะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ตอนนี้เป็น จี เอส แบตเตอรี่นะ เดี๋ยวเช็คให้นะคะว่าถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพนะ เราเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย พี่ๆดูนะฉนวนอ่ะ พี่ๆดูเม็ดอาร์คนะคะ สปอตเม็ดอาร์คตรงซุ้มล้อสวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่เคยถูกงัดแงะนะคะ ตรงคานฝากระโปรงไล่ขึ้นไปเลย นี่นะคะ เดิมแท้สปอตเม็ดอาร์คสวยๆนะคะ ทุกอย่างเดิมๆ พี่ๆ จิกซีลให้ดูเลยนะคะ ซีลแท้เดิมต้องจิกเข้าแบบนี้นะคะ มกทุกอย่างสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้นะคะพี่ๆค่ะวารันตีให้เลยว่าเกรด A คันนี้นะคะพี่ๆ ตัวฉนวนกันความร้อนไม่ได้มีมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะ โดยรวมแห้งสนิทนะคะ ตัวนี้เป็นสี่สูบนะคะ เป็น ไอ วี Tech นะพี่ๆ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ โดยรวมนะ พวกของเหลวทุกอย่างนะคะ ก่อนออกรถกับทางเรานะคะ เราเปลี่ยนเราดูแลให้เนาะ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะคะ เราดูแลให้หมดเลย น้ำกลั่นน้ำมันเกียร์ทุกอย่างนะคะ เราดูแลเราเปลี่ยนให้ ก่อนออกรถไปก็ต้องพร้อมใช้งานพี่ๆค่ะ ซื้อรถกับทางเรานะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่ารถจะมีปัญหานะคะ เราดูแลก่อนปล่อยและดูแลหลังการขายด้วยนะคะ สายพานทัมมิ่งพัดลมทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกตินะพี่ๆ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ระบบตัวเครื่องไฟฟ้าทุกอย่างแบตเตอรี่เราดูให้เนาะ สนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะพี่เบอร์พร้อมไลน์นะคะ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคันนี้นะคะ มีแค่คันเดียวในเพชรยนต์ อันมองว่าคุ้มมากๆนะคะ พี่ๆได้รถคันนี้ไปนะ สามารถเอาไปรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ หรือขับระยะทางไกลๆได้เลยนะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาก่อนได้ ลองมาคุยมาปรึกษากันดูนะคะสำหรับวันนี้อันฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับ Honda BR-V เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ ตัว V นะคะพี่ๆผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาตั้งขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีรถดีๆจะมาถ่ายให้ดูนะคะ อันขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ